งานนี้หนุ่มๆมีใจชื้นขึ้นมา แอฟเผยทัศนคติความรักครั้งใหม่โดยที่ไม่ได้ปิดกั้นเสียทีเดียวถ้าใช่ก็คือใช่ ดีงามค่ะแม่
แอบแบบพูดในรายการทำนองว่าแบบอาจจะแบบไม่ได้มีความรักครั้งใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีแฟนแล้ว ที่น้องแพทถามแล้วอะไรเงี้ยอันนั้นคือรู้สึกความ
แอฟพูดเหรอ
ที่แพทถาม
อาจจะไม่มีข่าวแบบเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อในแชร์ข่าวสาวสตรองใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะ
เอาจริงๆมันก็ ยังไงดีอะคะ ก็บอกไม่ถูก
อันนี้เป็นการตัดสินใจของเราแล้วเรื่อง
แซวๆกันหรือยังไงคะ
มันก็จริงๆมันเป็นการเล่นๆน่ะก็คุยกันเล่นๆก็เป็นแซวๆขำๆสนุกๆแต่ถามว่าณตอนนี้คือวันนั้นถ้าจำไม่ผิดนะคะคือแพทเขาบอกว่าในแนวเขารู้สึกว่าเขาจะไม่มีแฟนแล้วอีกทีก็ข้ามไปแต่งงานเลยเป็นสามีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอฟก็เลยแซวเขาว่าแหมก็แอฟคงไม่มีโอกาสมีข่าวแบบนี้หมายถึงอย่างน้อยก็ในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความรัก
แต่จริงๆพี่
แสดงว่ายังไม่ได้ปิดทางว่าจะไม่มีความรักอะไร
ไม่เคยปิดอยู่แล้วค่ะ
แต่คนก็เลยมองว่าเอ้ยเหมือนเราแบบปิดว่าแบบจะไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ปิดกั้นไปแล้ว
ถึงเวลาจริงๆมันก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะมีในลักษณะไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะรู้สึกว่ายิ่งโตขึ้นเราจะเห็นความสัมพันธ์ในหลากหลายรูปแบบมากขึ้นมันอาจจะไม่ใช่แค่แบบ แฟนไม่แฟนสามีไม่สามีอะไรอย่างเงี้ยคือบางครั้งมันก็ แล้วแต่คนจะให้คำจำกัดความด้วยซ้ำว่าจะเรียกอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราไม่ต้องพูดถึงขั้นนั้นนะคะตอนนี้มีแต่ลูก
จริงๆมันจะทำให้คนที่เข้ามายากขึ้นด้วยไหมคะด้วยสถานการณ์อะไรแบบอย่างตอนนี้เราทุ่มเทให้ลูกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็มีคน
อ๋อก็ไม่ง่ายมาตลอดอยู่แล้วค่ะ ค่ะแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสค่ะรู้สึกว่ามันก็เราก็ใช้ชีวิตของเราทำให้ดีที่สุดในบทบาท ทั้งเรื่องงานแล้วก็บทบาทความเป็นแม่อันนี้ก็ทุ่มเทกับสองบทบาทนี้อย่างดีที่สุดแล้วก็ นอกนั้นก็ตามสถานการณ์นะคะ
แต่จริงๆพอจะ
จริงๆเรามองเรื่องความรักของเราในอนาคตไว้ยังไงอะคะมองเรื่องความรักของเราในอนาคตไว้ยังไงบ้างมีภาพในใจไหม
ไม่มีภาพแล้วค่ะแอฟรู้สึกว่าถ้ามันมาถึงเราแล้วมันรู้สึกยังไงมันก็อย่างนั้นนะคะถ้ามีใคร มันก็คงเกิดขึ้นเองอะค่ะ
มุมมองความรักเปลี่ยนไปไหมคะที่อย่างตอนนี้ก็คือเราก็เป็นแม่คนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบไม่ต้องแบบหวานชื่นเหมือนสาวๆหรืออะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะสำหรับแอฟค่ะก็ยังรู้สึกว่ามันก็คงเป็นแบบถ้ามีมันก็จะเป็นกำลังใจที่ดีทั้งในการใช้ชีวิตและในการทำงานอยู่ดีอะค่ะแอฟรู้สึกว่าสุดท้ายทุกคนก็ต้องการแต่ว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนเท่านั้นเอง
แต่หลักๆถ้าคนจะเข้ามาก็ต้องผ่านด่านลูกสาว
อุ้ยลูกสาวน่าจะง่ายกว่าแม่
เขาเปิดทางเหรอ
ลูกสาว welcome หมด
จริงๆเขาเคยแบบอยากให้แม่มีแฟนเขาเข้าใจไหมคะถ้าเกิดจะมีแฟนขึ้นมาเขารู้ไหมอยากให้แม่มีแฟน
เข้ามา
เหมือนแบบว่าแบบ
ไหมอะไรอย่าง
คือตามภาษาเด็กอะค่ะเขาก็บอกว่าอยากแต่เขาก็คงไม่แน่ใจว่าเขาเข้าใจอะไรขนาดไหนแล้วเราก็ไม่ได้เคยพูดกันจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าถามเล่นๆเขาก็บอกว่าคือเขาแค่อยากให้แม่ happy อยากให้แม่ยิ้มอยากให้แม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบชอบแซวอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบเวลาเห็นแบบโฆษณาหรือละครอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเขาจะชอบ
ตอนนี้จริงๆมีใครแบบ ที่เข้ามาให้ได้เรียนรู้หรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ไม่แน่ถ้าเข้าข่ายประเภทนี้ไม่มีค่ะ